ทำไมเราไปบอกว่าเราโสดในรายการ
เออ
เอาก็โสดครับ
บอกเขาไม่ได้บอกพี่
ทำไมก็พี่ถามผมก็ต้องบอกพี่สิ
เออทำไมถึงโสดอ่ะเขาถามอ่ะ
ก็ nobody nobody แบบ
บองชู
ไม่มี no <laughs> ชู
อายุเท่าไหร่หรอทันเพลงเนี้ย
เขาชอบฟังเพลงยุคเก้าศูนย์เออ
ผมสิบห้าครับ
อ๋อ
ใช่
ยังไงบ้างตอนนั้นกับคำถามที่เพื่อนเราถามว่าเราโสด
ก็มีคนถามว่าใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อสีอะไรถึงมีแฟนนี่ก็บอกว่าน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าขนาดซี
อืม
อี โอก็ยังโสดเลยก็แซวๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืมแต่หลายคนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ครับ
วิลเลียมเชื่อไหมลูก
ฮะขอคิดก่อนขอคิดก่อนนะขอคิดก่อนนะ
อ่ะอ่ะเออพี่ฟังพี่รอฟัง
ไม่ก็โสดไหมหรอจริงๆเรื่องนี้มันพูดทั้งสองคนพูดพูดเยอะมากไม่ได้
เออ
เดี๋ยวมันเลี่ยน
เออ
โอ
เอ้อ
พี่จะยิ้มได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวมันเลี่ยนเหรอ
อยากอยากให้จัดเลี้ยงหลังกล้องมาก
ไม่ทีหลังเรามีกล้องตรงนี้ด้วยได้ไหมแบบว่าเป็นมุมเนี้ย
เอออย่างเวลาเขาพูดมาเรา
เออเป็นพีโอ วี
พูดกันสองคนเป็นยังไงบ้างพี่อยากรู้พี่เป็นซาแซง
พูดอะไรนะครับ
อีกแล้ว
เวลาเขาคุยกันเวลาคุยกันสองคนน่ะ
ก็คุยแบบแมนๆนะครับผมแบบเออเย็นนี้ไปกินอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เอ๊ะ
แป๊บหนึ่งยิ่งพูดยิ่งไป
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่คือเราก็คุยแบบแบบสนิทกันนะใช่ความสบายใจกันอะไรเงี้ยคุยว่าเออวันนี้กินอะไรอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แบบเสร็จงานไปกินไปกินร้านนี้นี่นี่ไหมอะไรเงี้ยใช่
เออ
เป็นปกติไอ้ไอ้ว้านี่อาจจะยัง
เอาแล้วว่าที่อย่างเออ
อ๋อครับ